ฮัลโหลทุกคนว่าด้วยเรื่องยื่นวีซ่าติดตามสามีนะคะ ประเทศเบลเยียม คือทั้งหมดทั้งมวลช่วยกันอยู่สองคน แล้วคือแฟนคือ support ดีมากทำทุกอย่างให้พร้อมหนูไม่เคยไปไหนเลย มีพาสปอร์ตครั้งแรกก็เพราะแฟน แล้วก็ยื่นวีซ่าครั้งแรกก็ครั้งนี้เลย ตื่นเต้นและดีใจมาก
And the white two now become one. Echo. Babe, you get visa.
<laughs> Crazy suddenly we cannot be together anymore. <laughs>
You get visa. Whew. Something else.
Oh my god.
Babe, I tell you what.
<laughs> Yes.
You get visa. Oh, I tell you what. Woo. I tell you what.
<laughs> Yes. Yeah. I will get when you here.
I tell you what.
วันนั้นกำลังจะเช็คอินกลับบ้านพอดี SMS เข้าติ้งวีซ่าได้แล้ว พวกบอกไปเอาเลยอยากเห็นมาก ทั้งหมดทั้งมวลก็ขอบคุณแฟนมาก ๆ ค่ะ See you Belgium.